ข่าวดีวันที่ 25 มกราคมนี้ รัฐโอนเงินสดเข้าบัญชี กลุ่มนี้กลุ่มเดียวรับสูงสุด 6,000 บาท คุณได้เงินไหมดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ราคาข้าวพุ่ง พาณิชย์จ่ายส่วนต่างประกันรายได้ข้าว งวดที่ 15 ชนิดเดียว ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ส่วนอีก 4 ชนิดไม่ต้องจ่ายชดเชย กระทรวงพาณิชย์ได้พิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคา โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 งวดที่ 15 สำหรับเกษตรกรที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 20 มกราคม 2566 โดยมีการจ่ายเงินส่วนต่างให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเพียงหนึ่งชนิดได้แก่ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ซึ่งมีเกณฑ์กลางตันละ 13,614.88 บาท เกษตรกรจะได้รับชดเชยส่วนต่างตันละ 385.12 บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 6,161.92 บาท ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิไม่ต้องจ่าย เพราะสิ้นสุดฤดูเก็บข้าว ส่วนข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกปทุมธานี และข้าวเปลือกเหนียว ไม่ต้องจ่ายเพราะราคาสูงกว่าราคาประกัน ทั้งนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จะโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงภายใน 3 วันทำการ หรือภายในวันที่ 25 มกราคม 2566 โดยมีเกษตรกรได้รับชดเชยงวดที่ 15 นี้จำนวน 4,206 ครัวเรือน ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ด้วยนะคะ ในวันที่ 25 มกราคมนี้รอรับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารจากธกส.ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ